แสงกวีส่องดวงใจ Poetry Lights the Heart's Lantern โครงการการกุศลบทกวีจากเครื่อง POS UnionPay จัดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย แม้ต่างภาษาแต่เปี่ยมไปด้วยความไร้เดียงสาและจิตวิญญาณแห่งบทกวีอันที่เหมือนกัน โดยบทกวีที่แต่งโดยเด็กชาวจีนบนภูเขาได้ปลิวข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงไอคอนสยามหนึ่งในแลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานคร นี่คือครั้งแรกที่บทกวีจากเครื่อง POS UnionPay ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2019 หลังจากดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่นตลอด 7 ปี โดยเป็นครั้งแรกที่ได้เดินทางสู่ต่างประเทศ ส่งต่อความรักและความอบอุ่นสู่ต่างแดน เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2568 ภายใต้บรรยากาศคึกคักเต็มไปด้วยผู้คนของเทศกาลโคมไฟจีนที่จัดขึ้นที่กรุงเทพ ทางไชน่ายูเนียนเปย์ได้เปิดตัวโครงการการกุศลบทกวีจากเครื่อง POS UnionPay ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณไมเคิลชาง ผู้จัดการทั่วไปประจำประเทศไทย UnionPay International และคุณทิพยนิภา กรรมการมูลนิธิสายเด็ก 1387 พร้อมด้วยดร.ธนากรศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และคุณเกษณีไทยสนธิ กรรมการบริหารสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ให้เกียรติเป็นผู้มอบประกาศนียบัตรแก่กวีเยาวชนมิตรภาพไทยจีน